สบายดีพ่อพี่น้องเนาะสบายดีบรรยากาศยามเช้าๆเนาะ หลังจากที่ฝนตกเมื่อวานนี่เนาะ น้ำกะเต็มไหเต็มคันเนาะเฮากะ สิลกกาเนาะมื้อนี้ <laughs> เพราะว่ายังร้ายเนาะลกกามื้อนี้ แต่ว่ายังไม่ได้ลกดอกออกมาแต่เช้า ออกมาเอาควายออกสิเมื่อแล้วก็สิเมื่อกินข้าวเนาะเริ่ม
เฮากินอยู่พี่เลย
อยู่พี่ประตูนั่นแหละไปโรงเรียนเลย
ไปเพียโรงเรียน ผัก
มื้อนี้วันหยัง
เงินจันทร์เพิ่งสิไป
มื้อนี้วันหยัง
วันศุกร์
ก็ผัก
เอาผักผลไปรวม
เออ ผักอาจารย์ไปรวมมาสั่น โอเคเนาะพี่น้อง <coughs> ตะเว้นก็ยังบ่ทันขึ้นเลยเบิ่งได้เนาะบรรยากาศ โคตร เอ้า มื้อน่ะคือว่าน้ำเต็มเบิดแถวนี้
เป่งลง
แต่เก่ากะมือกล้องเฮาเนาะ
สบายดีป่ะลุงบ่บอกดีครับเดี๋ยว
<laughs> มือกล้องเฮาสิจูงคนละโตเนาะแต่มื้อนี้เฮาใช้มือกล้องเฮาเป็นคนจับกล้อง แต่เก่ากะจูงคนละโตไปนำว่านนี่ก็พาแตกบ่ได้ว่าพากันจูงเขา โอ้ น้ำเต็มไหเต็มคันแล้วเนาะ น้ำพอดีดำเลย บรรยากาศดีๆเลย นี่คือยามกลางคืนแหละบ่เห็นหดควาย
ไป
ควายตัวเดียวมีแต่พวกมุนเดียว
นี่ควายเฮา
เพื่อนคนละชาวมาหานะ
ยังไม่เล่นยังไงมากินเป็นได้เพื่อง เขาให้ข้านดึง
มาแล้ว
สบายดีไหม <laughs> เอาไปแทก
บไดิชุดตอกแรกแบบไปเข่งเขา
เอาแค่กับจีน้ำบุกแล้ว
มันได้ใบข้าวจี่มากินบุก แล้วตอนนี้เขาก็จะไปเบิ่งก้าค่ะเนาะ ก็ขาดเดิน
ອາເດມ.
ຄວາຍກໍບໍ່ມີຫວ່າງຜູກແລ້ວ ນ້ຳຖ້ວມຫຍ້າເບິດແລ້ວ. ໄປໃສ ດຳນາບໍ່? ຍັງບໍ່ແລ້ວບໍ່? ປັ້ນເຂົ້າຈີ່ ປັ້ນເຂົ້າຈີ່. ถี่คักอีหลี มุงๆ กันอยู่ สิหลกมื้อนี้เนาะ หลกได้บ่ น้ำบักหลาย
กะเบ่งออก
ได้การจริงๆ นี่แหละกล้าเนาะ ที่หว่าน ที่จูบดำ เอ้ย จูบดำวะ จูบหว่านเนาะบุก สบายดีดู กินหยังน่ะ เอิ้นพ่อแม่พี่น้องกินนำดู
นั่นในวังกลาง พอดีวิดล้างมืออยู่
โอ้ นี่แหละนะ กล้า ตะกร้าเฮา สิหลกมื้อนี้เนาะ
สองตานี่แหละ
ตะกร้าสองตาน้อย บ่น้อยแล้ว ตานี่บักใหญ่ สามตาน้อยพุ้นแล้วนี่ ครึ่งหนึ่ง
ไป
ตอนนี้เฮาก็สิเมือแล้วเนาะ
ไปเอารถจักรก่อน
เอารถแล้วก็สิเมือ มาไวๆ รถจักรค่ะ ย่างขวาไวๆ ป๊าด เสียวงดำนา
โอ้ย เมื่อวานนี่แฮงเนาะ เนาะเอื้อยเนาะ ผ้าแตกเปียกแตกเปียกแล้วไถนาเฉยเมื่อวานนี่
เลยพอเป็น เอาเป่งจักเนาะ
แม่นแล้ววะ
เห็นอยู่บ่เหลิม
เอาบ่ฮู้แหละ
อันนั้นบ่ กล้าเฮามันสิหลกสบายบ่เจ้าว่า ฮะ กล้าเฮามันสิหลกสบายบ่เจ้าว่า มันเป่งบ่ตกบ่ หรือว่าลาวป้านไว้บ่ในหั้นนะ บ่ แต่เก่ามันคือเป็นอันหั้นนะ มันเป็นท่อมันหรือหยัง นี่ก็ข้าวบ่เหลิมเนาะ หากะดำพร้อมกันกับนานั่นได้นี่ มื้อเดียวกันบ่จักบ่เหลิม ตัวดำนำหลังเนาะ
ให้เนี่ย ดำวันพฤหัส ให้นี่นะ
งามเลย
ดำวันพฤหัสให้
เฮานี่เด้
4 มื้อ 3-4 มื้อดำ
นาน่ะบ่หลายไฮ่ เฮามีแต่ไฮ่เฮาคือกัน ลาว ขุดไฮ่เดียวใส่กันเบิด
ไฮ่นา หนึ่ง
กันสามไฮ่
สอง สาม สี่ไฮ่ ห้าไฮ่ หกไฮ่ ไฮ่นา นาจินดาท่งนี้หกไฮ่ แต่มันหากมีแต่ไฮ่ใหญ่
เมื่อย เมื่อยไปก่อนแล้ว
บักนัดมันอยู่ในไส
อากาศดีดีเนาะพี่น้องเนาะ ไปไสนัด ไปไส
เพิ่นบ่าวนัดหัวน่ะคือไห้นี่แหละ
เราก็มากับเด็กแล้ว แล้วก็ตอนนี้ก็ตะเว็นขึ้นแล้วนะ เริ่มกินข้าวอยู่พี้บ่ หลกกล้าบ่ หลกบ่ได้แล้วเนาะ เป็นบาด ไม่ใช่บาดนะ ดูพ่อแม่พี่น้อง ยังบ่เซาอยู่ ไปไสก็บ่ได้ มันเป็นเดือนแล้วบ่
มันได้ทิตย์สองทิตย์แหละ
มันฮอดเดือนแล้วบ่ ทิตย์สองทิตย์นั่นบ่
เอ้า มายืนจันทาง
นี่ก็คือเถียงน้องบุ๊กนั่นแหละเนาะ โอเคเนาะพี่น้อง ตัดภาพมาตอนกินข้าวแล้วเนาะ แล้วก็ออกมานาแล้ว ตอนนี้ก็ <laughs> ใส่เสื้อสิลงหลกกล้าแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ กะสิมาขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทาง USA เนาะ เพิ่นฝากเงินมาให้ เป็นจำนวนเงินกะ 150 ดอลลาร์เนาะ ซึ่งเป็นเงินกีบกะ 1,414,000 กีบเนาะ ธนาคารเพิ่นให้มาเนาะพี่น้อง นี่ก็คือเงินที่เฮาไปเอามาแล้วเนาะพี่น้อง แต่ยังบ่ได้ให้แม่เนาะ เพราะว่าเฮาก็ออกมานาพี้ กะยังบ่ได้ให้เพิ่นเอาไว้ ก็เอาให้แม่ไว้นั่นเนาะ ส่วนเงินนี่กะเพิ่นบอกว่าเอามาซื้อแนวอยู่แนวกินช่วงดำนาเนาะ เพราะว่าบ่ได้ไปหาไส มีแต่ตื่นมาออกท่ง ขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะ ที่ฝากเงินมาให้ซื้อน้ำกินในช่วงดำนาเนาะ กะขอให้อยู่ดีมีแฮงเนาะ สุขภาพแข็งแฮง อย่าเจ็บอย่าไข้ ร่ำรวยร่ำรวย จักมีแต่รถกายพ่อแม่พี่น้องเด้ มีแต่แนม เสื้อนี่ก็เสื้ออ้ายได้ บ่แม่นเสื้อเฮาดอก จักเสื้ออ้ายหรือเสื้อไผ เพราะว่าเสื้อเฮามันบ่แห้ง ฝนตก เห็นเสื้อในเถียงก็จับมาใส่เลย เพราะว่าจั่งใดก็เอาลงขี้ตมนำอยู่แล้วเนาะ ตอนนี้กะยังบ่มีไผออกมาเนาะ เพราะว่าเฮาออกมาก่อนหมู่เลย เพราะว่ากินข้าวแล้วแล้วก็สิออกมา เดี๋ยวเอื้อยกับพี่อ้ายก็ออกมานำหลังเนาะพี่น้องเนาะ กะขอบบุญขอบคุณหลายๆเนาะ ที่ฝากเงินมาให้ซื้อกินตอนดำนาเนาะ ซื้อน้ำซื้อใน ซื้อของอยู่ของกิน เพราะว่าช่วงนี้บ่ได้ไปหากินไสเนาะ เพราะว่าคาดำนา <laughs> เฮาก็หากะสิลกกามื้อนี้ได้ หากะพักมาประมาณ 2 มื้อบ่หรือ 3 มื้อนี่แหละ ก็พอดีฝนตกมาเลย แล้วก็ต่อเลย ต่อท่งนี้เลย เพราะว่าท่งนี้ก็บ่หลาย แต่ว่ามีแต่ไฮ่ใหญ่ๆ นี่แหละปัญหา ไฮ่ใหญ่ ไฮ่ใหญ่มันกะคือสิไฮ่ละมื้อ ไฮ่ละมื้อพู้นล่ะ คันสิลกกาได้ คลิปนี้กะขอบบุญขอบคุณเพิ่นเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ แล้วกะสิมาลกกาเนาะ ต่อกันเลยกับคลิปบางเช้านี้เนาะ เงินที่ได้มากะ เฮากะสิให้แม่เก็บไว้ ให้เพิ่นซื้อของอยู่ของกินเครื่องใช้ในเฮือน แล้วกะเฮากะสิเอานำเพิ่นอยู่เนาะ จัก 2-3 แสน 4 แสนประมาณนี้ <laughs> เฮากะสิเอาปลายมัน ส่วนต้นมันกะให้แม่เนาะ ตัวล้านกะให้แม่ เฮากะเอาตัวมัน 4 แสน ตัวมันมีปลายๆ มันแหน่ เอามาไว้ซื้อบัตรซื้ออิหยังเติมเน็ตนั่นแหละเนาะพ่อพี่น้องเนาะ เพราะว่าเฮากะต้องใช้บัตรเติมเน็ตอัพคลิปเนาะ โอเคเนาะ ไปลงตะกร้าพ่อแม่พี่น้องบัดนี้ กะขอบบุญขอบคุณเพิ่นนั่นแหละเนาะ เฮาก็เว้าบ่เป็นเนาะ เว้าบ่หลาย แบบเว้าบ่เก่งปานใดเนาะ หน้ากะอย่าเพิ่งตื่นกันเนาะช่วงนี้ เพราะว่าดำนามันกะหาความขาวบ่มีดอก หน้าใสไร้สิวก็บ่มีดอก มีแต่ฮอยสิว โห แป้วสิวเบิดเลย เดี๋ยวแล้วนาจั่งสิฮักษาหน้าใหม่ ตอนนี้ก็กำลังย่างลงตะกร้าเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เฮาสิบ่ลงตาใหญ่เนาะ เพราะเฮาสิไปลงตาน้อยที่เฮาเป็นคนหว่านลงมือให้แม่เนาะ มื้อนั้น เฮาสิไปลงตัวนั้นเนาะ ตาน้อยๆ นั่นแหละที่เฮาเป็นคนหว่านลงมือให้ลาว แต่ก็บ่ได้หว่านเบิดตาดอก หมายถึงลงมือก็แบบว่า หว่านหน่อยหนึ่ง หว่านพอให้มันอันนั้นซื่อๆ น้ำจงคลองได้นี่ เต็มเลย ไม่อยากสิเว้าเลย แต่ก็สิเว้า มือกล้องเขาจักไปทางใดเนี่ย มาหาก็บ่เห็น น้ำตั้งบักหลายๆ พ่อแม่พี่น้อง สิลกได้บ่นี่หือ มันสิลกได้บ่ล่ะ หึ ตาใดก็คือกันเบิด โอ้ น้ำพอดีท่วม เหลือแต่ใบ โอ้ ลกได้อยู่บ่เด้ กล้านะสบายสบาย อำลาพาจากเนาะพ่อพี่น้องเนาะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เนาะ กดหมากกระดิ่งนำ เพราะว่าสิลกกล้า กล้ากะลก เป่งน้ำบ่ออกเลย สงสัยมื้ออื่นพุ้นแหละสิลกสบาย แต่ก็สิค่อยลกไปเนาะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เนาะ กดหมากกระดิ่งนำ ไปแล้ว สบายดี